ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้มานำเสนอเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ ที่เห็นด้านหน้าก็จะเป็นแกงป่าไก่นะครับผมนี่ครับใส่ผักหลากหลายอย่างนะครับผมนี่ครับน่าทานจริงๆนะครับ ตอนนี้คือขั้นตอนเสิร์ฟแล้วนะครับทำเสร็จแล้วนะครับ ทั้งผักทั้งเนื้อไก่นะครับ อร่อยนะครับ ผมน้ำแกงก็รสเด็ดนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการทำง่าย ๆนะครับผม ครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจต้อมชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไม่ว่าจะทำทานในครอบครัวนะครับ หรือว่าทำขายนะครับค้าขายดีนะครับ แจกสูตรกันฟรีๆทุกขั้นตอนเลยนะครับผม ครับวัตถุดิบที่เรามีก็จะมีถั่วฝักยาวนะครับข้าวโพดอ่อนนะครับมะเขือเปราะนะครับผมนี่ครับคือผักที่เป็นหลักนะครับของแกงหม้อนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีส่วนของไก่นะครับ ผมก็จะใช้ส่วนของสะโพกนะครับผมอ่ามาถึงบ้านก็ล้างนะครับขยำด้วยเกลือล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะครับผมแล้วก็ใส่ชามไว้เตรียมที่จะสับนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบกะเพรานะครับอ่าแล้วก็จะมีส่วนของกระชายพริกแดงพริกเหลืองพริกไทยอ่อนและใบมะกรูดนะครับผม ส่วนพริกแกงก็จะเป็นพริกแกงสำเร็จรูปเจ้าอร่อยของผมนะครับ ใส่กะปิใส่กระชายมาเลยนะครับ เป็นแกงป่านะครับ บอกกับแม่ค้าว่าขอพริกแกงป่านะครับอ่าเขาก็จัดให้นะครับ ปรุงมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผม อ่านี่ครับล้างให้สะอาดนะครับ ทุกอย่างนะครับผมอ่ากระชงกระชายไม่ว่าจะเป็นพริก ไม่ว่าจะเป็นผักต่างๆนะครับมะเขือเปราะเวลาผ่าเสร็จก็แช่ในน้ำนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับมาอ่ามะเขือเปราะเขาจะได้ไม่ดำนะครับผม อ่าส่วนของถั่วฝักยาวก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับ อ่านะครับอ่านี่ครับ ข้าวโพดอ่อนนะครับ อ่าแล้วก็ไก่สับให้เรียบร้อยนะครับ ล้างอีกน้ำหนึ่งนะครับ อ่านะครับ เตรียมที่จะลงมือทำแล้วนะครับ ใบกะเพราก็เด็ดซะอ่าให้เรียบร้อยนะครับ อ่าขั้นตอนการเตรียมของผมนะครับ อ่าเครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรสน้ำตาลทรายนะครับ น้ำปลาซอสปรุงรสนะครับ แค่นี้ครับแล้วก็นำน้ำมันพืชนะครับอ่าเริ่มแรกก็ตั้งกระทะหรือว่าหม้อก็ได้นะครับใส่น้ำมันไปหน่อยครับ แล้วก็ตามด้วยนำพริกแกงลงไปผัดให้หอมนะครับผม อ่าสูตรง่ายๆของผมนะครับ เราจะทำให้พริกแกงเขาหอมก่อนนะครับ อ่าใช้ไฟกลางนะครับเพื่อนๆครับค่อยๆผัดไปนะครับ ใช้พริกแกงหยาบนะครับผมสำหรับผมนะครับ อ่าจากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ อ่าหั่นเป็นชิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไก่นะครับสับเป็นชิ้นประมาณนี้ อ่าลงไปผัดนะครับคลุกเคล้ากับพริกแกงนะครับ ให้หอมนะครับผม ให้ไก่พอสุก พอประมาณนะครับอ่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่น้ำแกงต่อไปนะครับผมอ่าแล้วก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ทำ ทำการผัดไปก่อนนะครับ หอมฉุนเลยนะครับสำหรับพริกแกงครับเจ้านี้อร่อยมากๆเลยครับ เจ้าประจำของผมนะครับ อ่านี่ครับ ครับเพื่อนๆจะใช้หมูหรือใช้เนื้อสัตว์ประเภทไหนก็ได้นะครับผม อ่านะครับทำตามขั้นตอนแบบนี้แหละครับทำเหมือนกันนะครับง่ายๆนะครับ นี่ครับผัดไปเรื่อยๆนะครับผม ครับคอยจับตาดูนะครับเดี๋ยวจะใส่อะไรต่อนะครับผม อ่าก็เป็นสูตรแนะนำสำหรับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับผมลองไปทำทานนะครับในครอบครัวนะครับ อ่าประหยัดและก็คุ้มนะครับทานได้ทั้งวันเลยนะครับผมไม่ว่าจะทานกับข้าวสวยทานกับขนมจีนก็ได้นะครับผม อ่านี่ครับพอพอไก่ใกล้จะได้ที่เราก็เติมน้ำลงไปได้นะครับเพื่อนๆครับ น้ำเปล่านะครับผม อ่าค่อยๆผัดไปก่อนนะครับ หอมฉุนจริงๆครับผมเพื่อนๆครับ อ่านะครับเติมน้ำครับทยอยเติมน้ำลงไปแล้วนะครับก็จะ สำหรับแกงของผมก็จะเติมน้ำเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าใส่พริกแกงเยอะนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องใส่ผักอีกนะครับผมแล้วก็เป็นการทานกับขนมจีนนะครับก็เลยต้องใช้น้ำเยอะหน่อยนะครับผม อ่านะครับแล้วปล่อยให้เขาเดือดไปนะครับปล่อยให้เขาเดือดไปแล้วก็ให้ไก่เขาสุกนะครับ อ่าจากนั้นก็โรยกระชายลงไปนะครับผม อ่าเดี๋ยวรสชาติของกระชายก็จะออกนะครับความหอมอะไรต่ออะไรจะออกไปผสมกับน้ำแกงนะครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะครับผมอ่าจากนี้ก็เติมเครื่องปรุงไปเลยนะครับชิมรสชาติของน้ำแกงก่อนนะครับก่อนที่จะเติมเครื่องปรุงลงไปนะครับ อ่าอันนี้เราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาซอสปรุงรสนะครับผม อ่าแล้วแล้วก็เติมน้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ อ่าถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกนะครับผม อ่านี่ครับ อ่าจากนั้นก็ใส่ผักเลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ทยอยใส่ผักลงไปเลยนะครับผม ก็จะเป็นถั่วฝักยาวข้าวโพดอ่อนนะครับผม อ่าแล้วก็สักครู่ก็จะต้องใส่มะเขือเปราะนะครับผมก่อนที่จะใส่มะเขือเปราะก็อย่าลืมเอามะเขือเปราะไปล้างก่อนนะครับเพราะว่าเราแช่ด้วย น้ำเกลือไว้นะครับอ่าน้ำผสมเกลือนะครับเดี๋ยวมันจะเค็มนะครับเพื่อนๆครับ อ่าใส่มะเขือเปราะแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ชิมรสชาติของน้ำแกงไปด้วยนะครับขาดเหลืออะไรก็เติมลงไปได้นะครับก็สำหรับแกงป่าก็จะมีรสชาติออกเผ็ดครับเผ็ดนำตามด้วยมีความเค็มแล้วก็มีความหวานนะครับหวานนิดหน่อยนะครับอ่าเรียกว่ากลมกล่อมนะครับบางท่านอาจจะใส่ปลาร้าก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ อ่าแกงป่านะครับ อ่าจากนี้ก็โรยพริกไทยอ่อนลงไปนะครับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ อ่านะครับปล่อยให้ผักเขามีความนิ่มสักหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับผม สำหรับผมก็จะไม่ให้เขา เอ่อนิ่มมากนะครับผักพอสุกนิดหน่อยก็ตักได้เลยนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในความร้อนนะครับผม เดี๋ยวเขาก็จะนิ่มเองนะครับ ทานผักแบบกรุบๆกรอบๆไปนะครับผม อ่าตักใส่จานได้นะครับเพื่อนๆครับ อ่าถ้ามีฟองก็ช้อนฟองทิ้งนะครับผม นี่ครับเป็นเรียกว่า รสเข้มข้นนะครับผม หอมน่าทานจริงๆนะครับ นี่ครับใส่ผักเยอะๆนะครับเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับผมมีทั้งสมุนไพรนะครับก็จะมีกระชายนะครับพริกไทยอ่อนแล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม อ่าตามด้วยใบกะเพรานะครับ อ่าแล้วก็โรยด้วยพริกเหลืองพริกแดงนะครับที่เราหั่นไว้นะครับ อ่าแล้วก็คนสักครู่แล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะครับ อ่าสีสันน่าทานจริงๆครับผักผักก็มีความสุกกำลังดีนะครับไม่เละเกินไปนะครับ ครับเป็นแกงที่ไม่ต้องใส่กะทินะครับผมอ่าเป็นแกงที่ ดีต่อสุขภาพนะครับเพื่อนๆครับทานผักเยอะๆนะครับผม อ่านะครับ เป็นเมนูประหยัดด้วยนะครับเพื่อนๆครับอ่าตักใส่ชามเสิร์ฟเพื่อนๆแล้วนะครับผมมาทานด้วยกันนะครับรับรองอร่อยเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆครับหอมนะครับทานร้อนๆยิ่งอร่อยใหญ่เลยนะครับ อ่านี่ครับสังเกตว่าผักมีความสุกกำลังดีนะครับไม่สุกมากเกินไปนะครับ เนื้อไก่ก็นิ่มอร่อยนะครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับ อ่านี่ครับถ่ายภาพนิ่งให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม อ่านะครับน่าทานครับน้ำของแกงก็มีสีค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับผมมีความเผ็ดนะครับผม อ่านะครับเรียกว่าสามรสเลยครับเผ็ดเข้มหวานนะครับกลมกล่อมในหนึ่งชามในหนึ่งหม้อเลยนะครับเพื่อนๆครับ ผมก็ทานกับขนมจีนนะครับอ่าแล้วก็ข้าวสวยนะครับมีสองอย่างให้เลือกนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม Channel ด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับก็จะพยายามทำคลิปอาหารให้เพื่อนๆได้ชมกันตลอดตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ